เพิ่นว่าสู่คนสู่กินข้าวภาษาเฮาสั่งมาต่างเด้น้อ สู่คนสู่อาบน้ำสั่งมาเกียงลืนกัน เพราะว่ากรรมเฮานั้นเป็นผู้ปั้นให้แตกต่างนอโตตน อีกสติปัญญาคนโคตรวงดอกพงเสือ บารมีบุญเกื้อเป็นคนดีได้มีมังผู้ล่างคนมมจากฟังเทิงนิพพานเป็นที่แล้วเวียงแก้วซืนกระใจ ผู้ล่างคนถูกยากหายเขินขาดแรงง่าย เพราะบาปกรรมหลวงหลายบ่สวงตาได้ค่าแค้น บ่มีเฮือนบ่มีแป้นเป็นน้ำแน่นได้นาวจอง บ่เห็นแป้วเห็นปองเงินขาดเป๋าเข่าขาดทางเพราะ สินสร้างต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิบนิ้วอันไรแวนสองแขนนบจอกอกะขอกล่าวว่ากราบสวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ย่าเอื้อยย่าอายน้องนงลุงป้านาอาตลอดถึงมิตรหมอแคน แฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองญาติพี่น้องหมอพิณศิลปินหมอลำ เพิ่นว่าอย่าไปคิดต่อเขาหน้าน้องของผู้อื่นคิดต่อหน้าหมู่เจ้าย่างสิได้อิ่มเต็ม อย่าไปหวังสุขย้อนบุญเขาดอกมาเพิง สุขกะสุขเพิ่นพุ่นบ่มากุมหอดเฮา บุญไผผลามันไผเฮ็ดกะไผได้ไผทำกะไผนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้จารย์ครูพงษ์ก็มาแจ้งข่าว ในเรื่องหนังสือที่พี่น้องเรียกร้องมาหลายท่านหลายคนสนใจอยากได้หนังสือผญาอวยพร แล้วก็หนังสือคู่มือพิธีกรงานศพก็เฮ็ดออกมาเพื่อเป็นแนวทางในการให้พี่น้องนำไปใส่ในงานบุญศีลกินทาน ต่างๆเนาะครับเนาะในเล่ม หนังสือผญาอวยพรนี่มีหยังแหน่ก็สิมีคำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีล นะครับคำถวายสังฆทาน นะครับหลักกาคำเพิ่นใหม่เพิ่นขอมาอยากได้คำอาราธนาพระอุปคุตคำอาราธนา อ่าพระหุงก็เฮ็ดให้ แล้วก็จะมีคำขวัญประจำจังหวัดต่างๆเพื่อให้โฆษก เอาไปเว้าในงานบุญศีลกินทานเพิ่นมาจากจังหวัดใดก็อ่านคำขวัญนำหลักขั้นตอนการเป็นพิธีกร เตรียมตัวให้พร้อมซ้อมบทให้ดีไปถึงพิธีก่อนเวลาปรึกษาเจ้าภาพงานกำหนดการอย่าให้เลย พูดเอ่ยมีสาระจากลาต้องขอบคุณ หลักกบทก่อนต่างๆที่เฮ็ดในหนังสือพิธีกร งานศพหลักกะผญาอวยพรเอาผญาอวยพรเนี่ยเพิ่มให้บุญเท่านั้นที่จะติดตัวทั่วทุกทิศบุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำบุญจะอยู่เฝ้าชิดคอยติดตามบุญจะนำความสุขทุกนาทีการทำดีถูกดีนั้นมีค่าการทำดีถูกเวลาค่ามหันต์การทำดีถูกบุคคลผลอนันต์การทำดีด้วยความหมั่นนั่นแหละดีเอาลงในเล่มนี้ให้พี่น้องเอาไปใส่อันนี้บทก่อนไทยบทก่อนภาคกลางนำไปใส่ได้ แล้วก็จะมีผญาหมวดท่าน หมวดท่านหมวดรักษาศีลท่านตามใดให้ตามมีแห่งท่านแห่งใดแห่งไห้แห่งมี นั่นนะครับให้พี่น้องเฮาอันมาบุญบุญนี่เป็นของดีอันล้ำค่าแปลงสะพานซึ่งสู่ฟ้าบ่มีหน้าหมอแผ่นแดง อันนี้ผญาหมวดทาน แล้วก็หมวดศีล หมวดศีลนี่ก็เฮ็ดให้พี่น้องนะครับแฟนๆรายการทุกท่านทุกคนหมวดศีลต่างๆหมวดภาวนา นะครับแล้วก็ผญาอวยพรแต่งเสริม แต่งเพิ่มให้พี่น้องแฟนๆรายการทุกท่านทุกคน นำไปใส่นะครับพวกผญาอวยพรต่างๆนี่แต่งเพิ่มให้พอพี่น้องหลายคนมาอยากได้ผญาอวยพร เพิ่มเอาจัดให้ ขอมากะจัดให้ตามใจคนจัดบ่ขัดใจคนท่านขั้นเจ้าสิให้เจ้ากะยาได้นาน ขั้นเจ้าสิท่านเจ้ากะยาได้สากรรมการล่อถ่าจับปากกาเขียนชื่อนามสกุลหมู่เจ้าเขียนพร้อมพำกัน สิประกาศให้ซ้ำบอกชื่อคือไผผู้ใดเล่ามาท่านอ่านพรแถมถ่าย สิขออวยพรให้ผู้มาท่านอย่าไหววันท่านเป็นสิบหอดพันท่านใดคู่สู่คนเอาลงในเล่มนี้นะครับหลักกติแต่งขึ้นมาใหม่นี่หลาย เอาเจ้ามาท่านแล้วให้สมใจพ่อแม่บุญกุศลให้เพื่อแผ่ฝันเห็นหวยด้วยหอดแบ่งสามตูได้ดังกระใจพุ่นเด <laughs> มาอีกแล้วศรัทธาทานคนใจบุญสละทุนทำท่านสร้างกุศลเนาะเอาไว้ บุญกฐินบุญผาปาบุญสมโพธิเจ้าก็ได้ อ่าศรัทธาดอกตั้งต่อพุ่นเดบุญเอาแต่งให้ลงในเล่มเนี่ยนะพี่น้องเฮาแล้วก็สิมีเกี่ยวกับผญาอวยพร ต่างๆบ่ว่าสิเป็นอสมผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านมาอีกแล้วเด้อเจ้าอสมบ้านเฮาคนใจดีจึงแม่นสมศักดิ์ศรีคนดีของหมู่บ้าน ได้มาทำการสร้างเป็นปัจจัยจักจักบาทหลังอ่านไป นะหรือสิอวยพรผู้ซอย ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านมาท่านอีกครั้งหนึ่งเพิ่นเป็นคนใจถึงเป็นที่พึ่งของหมู่บ้านมาท่านสร้างส่วนกุศล ขอให้เจ้าได้พ้นจากความทุกข์อุกในใจให้โชคดีมีชัยอย่าสุมีขัดของให้สมปองคือหลานเบาเอาเป็นจริงคือหลานอ่านเป็นผู้ซอยแล้วขั้นอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านก็สมได้ดังหมายพุ่นเดไว้พรผู้ใหญ่บ้านก็มีอบต นะครับสจสสทหารตำรวจกำนันเด็กหน่อยมัคคนายกโอ้ยมีเบิด ในเล่มเนี่ยเพิ่มเนื้อหาแต่ราคาเท่าเดิมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทในหนังสือเล่มนี้นะครับจัดพิมพ์ให้พี่น้องเอาไปใส่ในงานบุญต่างๆเป็นคำอวยพรบทกลไทยบทกลอนผญาลงให้พี่น้องเต็มที่เลยในเล่มผญาอวยพร แล้วก็เล่มคู่มือพิธีกรงานศพนะครับ พิธีกรงานศพบ่ว่าสิเป็น ขั้นตอน รดน้ำศพพิธีสวดพระอภิธรรมตัวอย่างสคริปต์ฌาปนกิจศพเนี่ยเอาลงไว้เบิด ในเล่มเนี่ยนะครับเฮ็ดจังไดแน่นะครับเพื่อมันเป็นประโยชน์พิธีขั้นตอนรดน้ำศพก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นจนพิธีขอขมาศพพิธีสวดพระอภิธรรมก็มีการเชิญมีบทกลอนให้พี่น้องนะครับหลบแสงแดดแผดเผาก่อเข้าล่มหลบลมฝนเข้าถ้ำกำบังหายหลบเคราะห์กรรมยากเย็นไม่เว้นวายหลบความตายไม่พ้นเป็นจนใจ แล้วก็พิธีสวดอภิธรรมก็มีขั้นตอนให้การเว้าจังใดเปลี่ยนแต่ชื่อประธานซ้ำนั่นล่ะ แล้วก็ขั้นตอนการเขียนประวัติผู้วายชนประวัติผู้วายชนต่างๆขั้นตอนจังใดแน่เขียนชาติกำเนิดของเพิ่นการศึกษาเล่าเรียนสองการศึกษาเล่าเรียนสามชีวิตสมรสหรือครอบครัว สี่การทำงานหรือประกอบอาชีพของผู้ตายห้าคุณงามความดีของเพิ่นหกวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนี่มีอยู่หกขั้นตอนผมก็สิบอกว่าชาติกำเนิดเป็นบุตรของไผจังใดขั้นตอนเรียบร้อยเบิดเฮ็ดละเอียดแน่นอน แล้วก็งานพระราชทานเพลิงศพขั้นตอนแล้วก็บทกลอนพ่อเสียชีวิตแม่เสียชีวิตบทกลอนงานศพต่างๆเอาลงในเล่มนี้นะครับเล่มนี้เลยนะครับแล้วก็สิมีผญาปริศนาธรรม ให้พี่น้อง นะครับลงไว้ในเล่มนี้นะครับให้พี่น้องลงไว้ในเล่มนี้ นะครับอ่า แสนอะไรคุณมารดาผู้ล้ำเลิศที่ประเสริฐในโลกาหาเทียมไม่สุดยอดบุพการีที่ดวงใจกาบอะไรมารดาน้ำตาเอาลงในนี่ล่ะเอออ่าในเล่มคู่มือพิธีกรงานศพเท่านั้นอย่าพลาดก็สิมีผญาปริศนาธรรมนำอันว่าความเจ็บไข้หวัดไอพยาธิใหญ่มันหากอุบาทไก่อยู่ในเนื้อคู่สุคน พวกไปบ่กลับรับบ่ตื่นฝืนบ่มีหนีบ่พ้นนี่แปลว่าจังใดหาบบ่นักตักบ่เต็มเข้มบ่จืดมืดบ่แจ้ง ผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำผู้เพิ่นดำเพิ่นขาวเพิ่นยาวเพิ่นสั้นเพิ่นมั่นเพิ่นค้อน มีเบิดนั่นน่ะมืดมาสว่างไปแล้วก็ผญาบทก่อน แต่งไว้ให้พี่น้องนำไปใส่ในอ่า งานศพนะครับเออเกิดมาแล้วก็ต้องเฒ่าเจ็บแก่และตายอย่าไปมั่วเมาหลายบ่แม่นของคงที่ทำความดีเอาไว้อย่าประมาทในวัยบ่ทันเฒ่าทันแก่หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่ตายไปแล้วสิแย่บ่ทันได้เฮ็ดบุญเนี่ย เอาลงในเล่มคู่มือพิธีกรงานศพได้เล่มนี้ไป ครบเลยอ่าพ่อใหญ่ทั้งชัยภูมิบนโทรมาโอ้อาจารย์กรบักหลายนึงว่าสันใส่บ่เบิดดอกศาสตร์นี่ว่าสันเนี่ยผู้เพิ่นได้ไปแล้วนะครับส่วนหนังสือผญาอวยพรก็มีมีอยู่สองเล่มผญาอวยพรและพิธีกรงานศพคู่มือพิธีกรงานไผสนใจโทรหาอาจารย์ครูพงษ์หรือลงชื่อที่อยู่แล้วพร้อมเบอร์โทรและก็หนังสืออาจารย์ครูพงษ์บ่ได้มีเป็นเอกสารเด้อมันมีคนหลอกเลียนไปทำเลียนแบบพี่น้องโจรให้ระวังดีๆ ให้ติดต่ออาจารย์ครูพงษ์โทรมาเบอร์นี้ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทร นะครับหนังสืออาจารย์ครูพงษ์สิเป็นรูปเป็นเล่มมีการพิมพ์ขอเลขลิขสิทธิ์ไปแล้วนั่นนะนั่นล่ะสำหรับพี่น้องกะผู้ใดสนใจกะลงชื่อคอมเมนต์โทรหาอาจารย์ครูพงษ์เลยเด้อครับให้เจ้าสุขอยู่หล่นพ้นที่ก่อกรรมดีให้อยู่แดงมีฮี่ให้อยู่ดีมีแห้งบ่เปลี่ยนแปลงสุขนั่นผู้ใดสั่งหนังสือแล้วก็ให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตนเจ้าเงินคำเขาไหลมาคือน้ำทาให้ได้นับแต่แบงให้ได้นับแต่แบงแรงเศร้าผู้สู่คนเด้อมันยืนมันยืนสวัสดีครับ